สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี ว่าเห็นหน้าเห็นตากันเจ๊แดงอัดคลิปกันขึ้นเนาะ ก็คิดถึง FC อยากสิมาเว้ามาจากัน ค่ะ เลขดับแม่สาวเอาอยู่ค่ะ เลขสี่ทิศเจ๊แดงบน ออกล่างเนาะค่ะบางครั้งล่างก็ไปออกบน เจ๊แดงว่าข้างล่างนี่59นี่บ่มาบนก็มาล่างว่าซั่นคิดว่านะ เลขมาหาทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็คิดว่าต้องเลขมีหาอยู่แล้วถ้าหาน่ะหาหนึ่งนะคะ14น่ะซื้อบนได้เจ๊แดงว่าเนาะ แต่ถ้า61อ่ะซื้อล่างเจ๊แดงก็บอกทุกคลิปอยู่ว่า ถ้าซื้อ61น่ะให้ซื้อล่าง แต่ว่าหาหนึ่งซื้อได้ทั้งล่างทั้งบนค่ะ เพราะว่าห้าอาจารย์ต้อยน่ะ สามตัวน่ะสี่ตัวน่ะมาห้ามา51แล้วก็ข้างบนก็6512เนาะก็ติดเบิดทั้งนั่นเด้ ค่ะท่านผู้ชม ติดเบิดเลย ค่ะ วันนี้ก็สิมานำเสนอหวย ดับแม่สาวค่ะ ดับอยู่ทุกงวดเมืองนะคะ1661 2552ผู้ใดซื้อ2552แต่อาจจะมาล่างได้3443งวดที่แล้วก็ดังคัก34ก็บ่ออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดับเฉพาะงวดงวดไปนะคะงวดนี้น่ะ จะดับตัวไม่เจ๊แดงเขียนไว้ให้แล้วค่ะ นี่เอาผลงานมาให้เบิงตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเขาเจ้าถามมาเจ๊แดงดับอยู่ทุกดับอยู่จักงวดแล้ว ดับอยู่ทุกงวดค่ะตั้งแต่ทำคลิปมา10กว่างวดน่ะนะฮะ ห่วยก็สิใกล้สิเพิ่นเป็นปีแล้วเด้แต่เฮ็ดสูตรดับแม่สาวมานี่เนาะ แม่สาวเพิ่นก็สอนให้เจ๊แดงนะเลขสี่ทิศก็สอนให้เจ๊แดง ก็ขอบคุณแม่สาวเด้อที่ มอบสิ่งดีๆไว้พิจารณา61แต่ว่าก็ซื้อคือเก่าของ61น่ะก็กันพลาดเนาะสุดท้ายมันก็ไม่พลาดมันก็ดับอยู่เนาะก็4114เจ๊แดงไม่ได้ซื้อเลยเด้4114นี่เลขอาจารย์ต้อยเนาะ ไปเบิ่ง เบิ่งนำกันค่ะ ก็มีหานี่ค่ะ เจ๊แดงจับคู่เองบ่เห็นอาจารย์ต้อยจับเด้เจ๊แดงมั่นใจว่าเลขมาหนึ่งค่ะ มั่นใจว่าเลขมาหนึ่งเจ๊แดงก็ใส่81 51 14ก็15เลยค่ะเนาะ41อาจารย์ต้อยก็มาแห้ง81เจ๊แดงก็มักอยู่คือกันเลขเขาเจ้าเคยเข้า แต่ว่า8นี่อ่อนกำลังเพราะว่าอาจารย์ใดก็บ่ใครมา8แหมส่วนมากจะมาแต่5กับ6กับ7ไปเนาะกับ9ไปเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด1เจ๊แดงจับคู่ให้81 51 15ค่ะเนาะ จับทั้ง3ตัวเลย41 81 51ไปเลย เอาคิดว่ามาตัวใดก็จับตัวนั่นนะเจ๊แดงก็บอกอยู่แล้วเนาะ FC ได้51ไปเจ๊แดงได้ใบเดียว <laughs> FC ได้ใบหนึ่งค่ะโอ้ยเจ๊แดงได้ใบหนึ่ง FC ได้ไปหลายค่ะเพราะว่า เลขอาจารย์ต้อยมาเจ๊แดงเหมาลอตเตอรี่นำแม่ค้าเลย51เอามาให้หมดเจ๊แดงว่านะ15บ่เอาเด้15บ่เอาเอาบ่หลายเนาะ แต่หาหนึ่งเฮ้ยได้หลายคนค่ะได้หลายไปกับตะกุดเอ้ยไปกับตะบองค่ะตะบองอาจารย์ต้อยเนาะค่ะเนาะ สั่งเขามาเจ๊แดงก็สิแถมลอตเตอรี่อีกคือเก่าค่ะแต่ตอนนี้ลอตเตอรี่ยังไม่ออกนะคะ สั่งลอตเตอรี่ มันออกมาวันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่เท่าใด เนาะ เดี๋ยวเลขอาจารย์ต้อยมาเจ๊แดงก็จัดการนะคะเรียกกับเลขพ่อใหญ่ใจบุญแล้วก็ถ้าเลขเจ๊แดงมาตัวใดเจ๊แดงจะซื้อไว้ให้เลยค่ะ เนาะ เจ๊แดงก็ซื้อ6151ไว้ท่านผู้ชมเนาะ จ้ะ เลขผู้ใดเข้าแน่ อุ้ยหลายนาทีแล้วเดี๋ยวจังมาเบิ่งค่ะ เลขล็อกแม่ขวัญเนาะ เลขล็อกแม่ขวัญเขาอยู่ค่ะ15เลขล็อกเพิ่นเขาซุงวดเพิ่นว่าน่ะแต่งวดนี้ คุณกัลยากับเขาค่ะ คุณกัลยาก็เข้า15ข้างล่างเลยค่ะเจ๊แดงว่าแล้วเอา41 71 45นี่ใส่กันโลดไปหยัง เนาะ เอาตัวเด่นๆเพิ่นจับคู่ซื้อได้เลยเจ๊แดงว่านะ ก็51ก็เข้าเป้านะคะเข้าเป้าอยู่ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านก็ยังไม่หลุดเช่นเคยกับ7หลักร้อยก็บ่เป็นหยังเนาะ แล้วก็ตาปากน้ำโพท่านผู้ชมเอ้ย เห็นบ่นั่นนะ70เข้าทั้งบนเลขลาวก็ยังซี่ล่ะถ้าบ่เข้าเพิ่นจับคู่ให้ก็สิเข้าจังซี่ล่ะ เข้ามาซ้ำกันทั้งสองตัวเลยตาปากน้ำโพนะคะเบิ่งแนมไว้เลยตัววิ่งตัวเด่นถ้าผู้ใดจะวิ่งเนี่ยวิ่งตาปากน้ำโพได้เลยค่ะ สองตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ่หลายตัวนี่คนสกุลจันทร์วิ่ง0บนเบ้ย07กับบ่07น่าสิออก007แล้วก็แล้วเนาะ ค่ะข้างล่างวิ่ง1แต่ว่าบ่มี1หาเจ้ารับกิน9กับหาแค่อยู่เฮ้ย มาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะแสดงว่ารับกินตัวใดมาตัวนั้นหอยออกเก้าหาเนี่ยแม่ก็บ่ออก ที่นี่ เลขนี่นะ มาตรงกันกับอาจารย์ต้อยพอดีค่ะ นี่เพิ่นก็จับที่6ตัวนี่ล่ะ61 51 71เนาะค่ะ นี่ค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจบุญนะคะผู้ใหญ่ใจบุญมาตรงกันกับอาจารย์ต้อย ก็คือ51กับ61ก็บอกทุกคลิปอยู่แล้วก็ข้างล่าง6ค่ะ6กับ0ไปอยู่บนนะคะ16เหมือนอาจารย์ต้อยเลย ค่ะ นี่ตัวนี้เจ๊แดงคัดกรองให้แล้วนี่ค่ะ มาจากใสมาจากนี่ค่ะ ข้างล่างต้องติด1ทุกครั้งเลยเจ๊แดงบอกอยู่ บนนี่ต้องมา5กับ7เจ๊แดงก็ใส่57อยู่ได้ค่ะเนาะ57 59 58อยู่ได้เจ๊แดงใส่นะ แล้วก็นี่5บ่อยู่บนกับอยู่ล่างงวดก้อนนี่มา3ออก32ล่างออก23ล่างบ่ค่ะงวดก่อนมาตรงตำแหน่งที่5นะมา3นี่ค่ะค่อยเด้อค่ะเจ๊แดงเลยจับคู่ให้เลยค่ะ เลขนี่ค่ะจับคู่ให้เลย ถ้ามา1ข้างล่างก็51 71 54 74อ้าว ค่ะเข้าที่51ตัวเด่นๆเลยเจ๊แดงเด่นให้ดินี่ เด่นตั้งแต่มือออกคลิปดินี่บ่ได้มา เด่นให้มือนี่เด้หลังออกเลขออกเด้เจ๊แดงก็เด่นให้ตั้งแต่มือออกคลิปเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็มาเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์สั่ง ตะบองอาจารย์ต้อยกระทักมากค่ะ แถมลอตเตอรี่เช่นเดิมถ้าเพิ่นก็คอยถ้าไม่คอยก็ขอแอดมินเราลดราคาให้ได้เนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็บ่ได้คนใจไม่ใส่ละกรรมเนาะ ก็ หยวนๆกันไปสิ่งอันไหน แล้วก็ตัวนี้ก็คือกันกระปุกหนึ่ง500นะคะ500แคลเซียมแคแม็กแล้วก็ ตัวนี้400ถ้าเอาคู่กันนี่เจ๊แดงก็ลดอยู่แล้ว900 บาทเนาะค่ะ900แล้วครีมเหมือนกัน ก็ไม่คิดค่าส่งไม่คิดค่ากล่องกล่องแหงแพงค่ะกล่องละ500ค่าส่งก็ขึ้นราคาตอนนี้เนาะค่ะเอามาเบิ่งเลข แต่ของเราไม่ขึ้นค่าส่งขึ้นราคานะคะท่านผู้ชม เนาะ มาบนมา2กับ3 5กับ6เจ๊แดงจับไปให้แล้ว จับไปตามระเบียบ63 63มันดับแล้วไม่ได้จับคู่เนาะค่ะนี่เนาะ63ดับแล้วบ่จับคู่ นะคะ นอกจากนั้นบ่ดับเนาะค่ะจับคู่ได้เลย2 5 5 6 6 2น่าจะไปเด่นที่62เนาะค่ะเนาะ น่าจะเด่นที่62ความที่จะเด่นนะคะ6มาทั้งบนทั้งล่างไหมคะเหมือนงวดที่แล้ว6มาทั้งบนทั้งล่าง มันอาจจะเป็น6ก็ได้ค่ะ แล้วก็ น่าจะเป็น62 63ได้ นะคะข้างล่าง ดับ74นะคะ74 74เราไม่จับ เราไปจับ73ถ้ามา7ก็73ถ้ามา6ก็62 63 64 67เลยค่ะ โอ้ยบาล่างว่าล่างเทียมันก็เป็นบนบนคือบนอยู่เด้ ล่างคือล่างอยู่เด้บางครั้งนะ สองตัวนี้ก็น่าก็สวยนะคะ23นี่นะ23ก็สวยนะ 23มันจะมาอีกเหรอ มาได้เนาะค่ะต้องเบิ่งเจ้าอื่นก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเจ้าอื่นก่อน แต่อย่างน้อยมันต้องมาหนึ่งตัวถ้าประมาณหนึ่งมาคู่นี่หลายครั้งเด้ค่ะสิบอกให้หลายครั้งเด้ ดับอยู่ทุกงวดเนาะของแม่สาวเนาะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ดับ00 72 54 63 18นะคะก็คือดับ18 81 72 27 45 54 63 36แล้วก็09 00ค่ะดับบนดับล่าง51 92 38 56 47ก็คือ1 47 74 65 6 83 38 92 29 51 10นี่คือดับล่างเนาะค่ะเนาะ คือดับล่างจับไปแนมน้ำกันบ่ท่านพลาดอีกจักเทีย ดับอยู่ทุกงวดยังบ่พลาดเด้ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมายังบ่เข้าเด้เจ้าอื่นยังมีเข้าเด้แต่ก่อนเฮ็ดคลิปมาน่ะ บางครั้งนี่เจ๊แดงนึงบ่อยากเอาเลขดับลงแต่ของแม่สาวตั้งแต่ถ้าเบิ่งมันสิผิด งวดใด ตั้งแต่ทำคลิปมา10เป็น10งวด10กว่างวดแล้วใกล้สิพอปีแล้วเนาะ คนไม่มองเลขดับ แต่เดี๋ยวนี้เจ้าถามนี่เจ๊แดงบ่ลงคลิปเขาเจ้าถามเลยค่ะ ว่าขอเด็กเลขดับแม่สาวนะ คือจัง61นี่แหละเจ๊แดงก็บอกไปแล้วว่า61ให้ซื้อล่าง ถ้ามาเนี่ยจะมา51สวยมากเลย นะคะ ก็ เป็น แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเมื่อใดเจ๊แดงก็จัดการเอ้า เจ๊แดงไปหาอยู่เทิงๆมันอยู่ทางใต้นี่ค่ะ1661บนไม่ดับ4114ล่างดับเนาะ เจ๊แดงก็เตือนอยู่ตลอดนะทีนี้ไม่ดับก็คือ51นะคะ51ไม่ดับเนาะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง51เพราะว่าตรงกับอาจารย์ต้อย ตัวนี้ละค่อยส้มเด้อค่ะผู้ชม เนาะผิดยากนะคะ10งวดจะผิด2งวด3งวดประมาณนั้นละนอกนั้นก็เป๊ะๆเลยค่ะเห็นบ่51มานำกันงวดนี้ซึ่งไม่เคยมานะคะ ซึ่งไม่เคยมาแต่ข้าวนี้มันมาด้วยกันเพราะว่าหามาแห้งไง หามาแห้งนะงวดนี้ นะคะ แล้วสูตรอาจารย์ต่างๆก็ได้51ด้วยนะบว่าคุณกัลยาของอาจารย์ต้อยเนี่ยมาหาหนึ่ง หลายๆท่านมาหาหนึ่ง15ข้างล่างเนาะ เอา ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมเข้ามาได้ค่ะผู้ใดถือเลขอุดหนุนเจ๊แดงแน่ แล้วก็ยินดีกับ FC ที่ถูก51นะคะโอ้ย ถือเลขมักเจ๊แดงเยอะ เลือกไว้ให้ FC เฮาได้ตั้งหลายคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยงวดหน้าจะเรียกไว้ให้อีกเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจทักมาเลยค่ะ หรือว่า ท่านสั่งครีมท่านสั่งตัวนี้มาเพิ่มมาเลย เพิ่มมาเลยนะคะ อยากได้เลขน้ำมันเจ๊แดงเนี่ยเพิ่มมาเลยค่ะ นะ สั่งครีมเพิ่มมาเลย100 100เพิ่มมาเลยเจ๊แดงซื้อให้ อันนั้นให้เนาะค่ะเนาะ นะ100 บาทวะฮะ หรือสิ ไว้ลอตเตอรี่100 บาทหายากอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดง มาให้ซื้อๆบ่เป็นหยังเนาะ บ่ต้องเอากำไร เจ๊แดงได้มา100เจ๊แดงก็ให้100ได้มา เจ๊แดงสละเด้ค่ะ เขาเจ้ามาขายคู่ละ110 บาทนะ คู่ละ120 บาท เจ๊แดงก็ยังให้ท่านผู้ชมไปเลยเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาจากตลาดมันแพงๆเจ๊แดงก็ให้ไปเลยเด้ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนผู้ใดมาเบิ่งในคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้ฝากให้กำลังใจกันกันแล้วกันค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ ค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไม่เห็นหน้าก็คิดถึงกัน คือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ